สวัสดีครับผม สวัสดีสายฟรีทุกคน วันนี้ผมจะมาสุ่ม อาวุธลับของถังซานนะครับผมพายุเข็มดอกสาลี แต่ก่อนที่เราจะสุ่มเราต้องไปหา บัตรสุ่มก่อน เพราะฉะนั้นเราไปหาบัตรสุ่มกันก่อน ไป เข้ามา ตรงนี้เลย นี่3ใบ มาแล้วไม่ต้องจัดทีม ไป ออโต้ไปเลยบึ๊บ น่าจะชนะนะ
七宝
เอาแล้วกำลังจะจบแล้ว มาดู อึบอีกนิดนึง
七宝光华
ปังจบ เราได้การ์ดซุ่มมาแล้ว พอ ก่อนออกเลย ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น วิ่งจี่มาซุ่มเลยครับผม นี่สำหรับสายฟรีผมยังไม่มีเลยนะพายุเข็มดอกสาลี่อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมพามาดูอะไร บัตรซุ่มผมมีอยู่5ใบฮะแต่ผมมีเพชรอยู่ 1,500 แล้วผมพามาดูค่าความโชคดีนะครับผมแล้วก็ดูไอ้นี่ ครับผม191แล้ว <laughs> ซึ่งครั้งนี้ถ้าเกิดผมกดสุ่ม10ใบคือผมต้องได้แน่ๆ SSR นะ ได้แน่นอนเลย <coughs> แต่ผมจะให้มันไปอีกอันหนึ่งดีกว่าให้เป็น เกินสุ่ม10อันจะเป็นเกินไปนิดนึงโอเคไหมนะลองดูกัน ลองดูกันลองดูกันเปิดไปอันนึงก่อนนะปึ๊บ ไม่น่าจะได้อะไรหรอก แล้วเดี๋ยวผมจะซื้อให้ครบ10อันแล้วก็สุ่มแบบ10อันอะว่ามันจะออกสีทองกี่ใบ ไม่ได้โอ้ได้สีม่วงก็ยังดี ไป นิ่งเฟิงจื้อ ยืนยัน มาทีนี้เราขาดอีก6ใบนะครับผมสายฟรีเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมพายุเข็มดอกสาลี่ยังไม่ออกเลย เปิดมา ชุดนี้ชุดใบที่400หรือ600แล้วไม่รู้ บวกอีก6ใบครับซื้อเลยมา อันเนี้ยมันได้แน่นอนอาวุธลับการันตีแล้วช่วงนี้มันคือการันตีแล้วว่าเราได้แน่นอนแต่ว่าพายุเข็มดอกสาลี่มันจะออกหรือเปล่า เอามาดูกันเป็นกำลังใจให้ด้วยนะตอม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  บึ๊บ มาอันเดียวพายุเข็ม yes เคได้แล้ว ได้ <laughs> แล้วเว้ย มาดิ มาดิ เขาคนอื่นเขาได้กันเป็นชาติแล้วผมเพิ่งได้เมื่อกี้นี้ อะไรเนี่ย อ๋อ มา อือ อือ เป็นไง คนอื่นได้กันเป็นชาติผมเพิ่งได้ ขอแคปรูปไว้หน่อยละกันนะไม่ว่ากันนะครับ โอเค ไป ได้แล้ว <laughs> ฝาก ในเมื่อเราได้มาแล้วจะฝากเลยก็ไม่ได้เดี๋ยวเราพาไปใส่ดูกันพายุเข็มดอกสาลี่ใส่เลย ไม่ต้องสนใจ พายุเข็มดอกสาลี่มันใส่อยู่อันที่สอง โอ้ยเปลี่ยนสิครับ ถือพายุเข็มดอกสาลี่แล้ว เขาว่าแรงนักแรงหนาเราก็ต้องลอง พัฒนานี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ บ๊ายบายสวัสดีครับผม